ว้าว โอ้โห มีนามอะไรเดี๋ยว ลุงกดไปดูหน่อยนะโปรไฟล์โปรไฟล์ คุณ ชีแรปอ่ะ คุณชีแรป โอ้ย ภาษาไม่วรรณยุกต์นี่ลุงก็แย่หน่อยนะเพ่นะ อืม เนอะเนอะเนอะคุณเชียร์ เชียร์เชียร์ เชียร์ปาร์กอ่ะอ่าอ่าโอเคโอเคพอได้พอได้พอได้พอไปกันได้พอไปกันได้อ่ะ กลับมาถึงสำนวน <laughs> สำนวนกวนใต้นม สำนวนกวน นะ แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร นั่นคือเป็นสำนวน ชวนขบชวนคิด นะ คล้ายๆกับว่า ใครได้ยินคำนี้ก็จะได้บรรยะบรรยังในสิ่งที่มีความดุร้าย เอะก็จะเอาชนะชนะชนะอย่างเดียวนะฮะ นะ มันก็ทำให้คนอื่นเขา อะไรล่ะเสียหายไปเยอะ เช่น ผู้ชนะสิบทิศอย่างเงี้ย เช่น อะไรล่ะ มองโกอย่างเงี้ยนะ นะกษัตริย์มองโกเหรอหรือไงเนี่ย หรือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เงี้ยตีให้มันราบคาบพนาศูนย์หมดเลย อะไรก็รู้แต่มาแพ้ทางอินเดียนะให้รู้ไว้ เทวาแน่ๆนะนะสู้อินเดียไม่ได้นะครับอินเดียเหนือชั้นกว่า อินเดียเขามีชั้นเชิงก็มีสติปัญญามากกว่าอเล็กซานเดอร์เนี่ยถอยทัพเลยล่ะครับ น่าไปนู่นคือประเภทจะเอาชนะอย่างเดียวเนี่ยชนะชนะชนะไม่เคยแพ้เลย นะเอาล่ะนั่นคือสำนวนเนาะสำนวนง่ายๆคือแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร ก็บอกกับผู้คนได้ยับยั้งชั่งใจ อย่าเอาชนะอะไรกันมากมายก่ายกองนักนะคุณโยม ทีนี้กลับมาถึงชีวิตจริง แพ้เป็นพระ มันก็โอนะรับได้รับได้ แพ้ยอมไปเถอะเรื่องนั้นไปเถอะอย่าชนะค้าคานเขาเลย นะ ขอกันกินมากกว่านี้อีกทีนึงเห็นไหม อ่า นี่ครับว่าลักษณะคุณสมบัติคำว่าแพ้เป็นพระ นึกออกนะครับ ทีนี้ แพ้เป็นพระ ชนะไม่เป็นเอาซะเลยนะ เออ ไม่เคยชนะเลยก็แปลว่า ตั้งแต่เด็กมามาถึงนาทีนี้อายุเท่าไหร่ไม่รู้รู้แล้วครับ นะ เอาเป็นว่า ไม่เคยชนะเลยสอบที่ไรตกทุกทีอย่างเงี้ย เนี่ย เพื่อนฝูงก็ไปถึงไหนแล้วนะนะแปลว่าไม่เคยชนะเลย มันมีแต่แพ้กับแพ้อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมครับ ก็มันคนละบริบทใช่ไหมครับ แต่ชีวิตจริงทำนู่นเนี่ยเรียนหนังสือนะเราต้องเข้าใจมั่นใจทำข้อสอบได้โอเคไหม ไปไหนทำอะไรพ่อแม่ใช้ให้ไปทำอะไรกลับมามันก็ได้ประโยชน์ได้ผลในลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ใช่นะแต่ถ้าหากว่าเป็น ใดๆก็ตามที ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแม้กระทั่งเดินเดินก็ล้มแผลแผลแผลอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมองหาตัวให้มากยิ่งขึ้นทีหนึ่งว่า แพ้เป็นพระนั่นถูกต้องแล้วครับ มันไม่เคยชนะเลยเนี่ยทำไงจะชนะ ก็แปลว่าต้องไม่แพ้ต่อไปใช่ไหมครับ การที่จะไม่แพ้ต่อไปเราต้องรู้ตัวเราเห็นไหมฮะ ตัวเป็นชายใจเป็นชายตัวเป็นหญิงใจเป็นหญิง มีหน้าที่อะไรประจำวันนะครับในหน้าที่ระดับครอบครัว หน้าที่ระดับการงานหน้าที่อยู่ในชุมชนอะไรพวกนี้นะครับเป็นสังคมเนี่ยต้องรู้จักหน้าที่สิทธิ ให้มากยิ่งขึ้นและรับผิดรับชอบในสิ่งที่ตัวเองทำหรือไม่ทำประการใดนะครับแล้วก็มีเสรีภาพในการคิดในการในการคิดเสรีภาพเป็นได้แค่ความคิดนะฮะพูดมาปุ๊บจะไม่ใช่เสรีภาพนะจำเลยครับ จำหน่อยฮะ เสรีภาพเป็นได้แค่ความคิด ถ้าพูดปุ๊บไม่ใช่เสรีภาพแน่นอน ยกเว้นผู้ที่เขาบรรลุธรรมเช่นพระอรหันต์พอพูดปุ๊บมันเป็นคุณธรรมทันทีครับ มันเหนือกว่า เสรีภาพ นั่นคือพระอรหันต์เขานะฮะเราไม่ใช่ตรงนั้น แล้วก็บอกว่าเสรีภาพเป็นได้เพียงความคิดเท่านั้นเองนะคุณโยมถ้ามาพูดปุ๊บไม่ใช่แล้วจ้าเห็นไหมก็ฟ้องร้องกันก็เพราะไอ้ตรงนี้เอง นั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกว่าต้องรู้จักตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นสรณะนะฮะแล้วเราก็จะไม่แพ้ต่อไปอีกนะครับแปลว่าเราจะกลายเป็นผู้ชนะไปเรื่อยๆเหมือนผู้ชนะสิบทิศอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับจบข่าวนะเป๊ะชัวร์จบครับ